หล่นของหล่นนะคะทุกคน เห็นไหมเห็นไหม ไม่เห็น
เฌอเบ็ทพาเนี่ย
ก็ถึงที่จะส่งของแล้วนะคะ นี่อยู่ตรงนี้เลย J&T นี่ไปแล้วนะ
หล่นของหล่นนะคะทุกคน ยังไม่เห็นนะ ดู เห็นไหมเห็นไหม ไม่เห็น ออมเล็ตออมเล็ตเห็นของที่ตกไหมออมเล็ตทำของตก
ตรงไหน
เดินไปข้างหน้าค่ะ เดินไปค่ะ ปิดประตูค่ะ เขาไม่เห็นจริงนะทุกคนดู ไม่ทำตกอะไม่เห็นหรอ
ไม่เห็น ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่อุอเมจะให้40 บาท
แม่อูจะให้หรือว่าออมเล็ตจะให้
อเมจะให้
ให้แม่อูทำไมอ่ะ เอาดีๆ แม่อูให
แม่อุจะให้
้ วันนี้นะคะ แม่อูนะคะ ให้ออมเล็ตนะคะ มาทำภารกิจให้แม่อูนะคะ ก็คือมาส่งของให้เท่านั้นเอง
เหนื่อยอะวิ่ง
แล้วก็แม่อูก็จะให้เขา40 บาทนะคะ แล้วตอนนี้ก็จะไปเรียนตีกลองด้วย แต่ว่าจะแวะเซเว่นแล้วก็ซื้อของกินไปฝากเฌอเบ็ทนะคะ1อย่างนะ 40 บาทเนี่ย ออมเล็ตจะให้เฌอเบ็ทเท่าไหร่ก็ได้ หรือว่าไม่ให้เลยก็ได้ ก็แล้วแต่ออมเล็ตนะ เดี๋ยวให้ออมเล็ตลงไปเซเว่นนะคะว่า ออมเล็ตซื้ออะไรให้เฌอเบ็ทบ้าง หรือว่าไม่ซื้อให้ แต่เรามาดูกันนะคะทุกคน
ไป
คิดว่าจะให้ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้อีก
ดูก่อนอเมยังไม่บอก
โอเค
ไป ตอนนี้ก็ถึงเซเว่นแล้วนะคะเอาแบบดูว่าเธอชอบอะไรแบบนี้
เอาซื้ออะไรที่มันไม่ซ้ำกันได้ไหมออมเล็ต
ถามกันเหรอ
อะไรก็ได้ที่มันแบบว่าไม่ต้องกินบ่อยๆกินอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงบ้าง อะไรดีอ่ะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย ทางรู้
แต่มันเป็นเยลลี่นะออมเล็ตนะ แต่เห็นคนกินเยอะนะ เท่าไหร่อ่ะ
แม่โอ้
อู้32 บาท
อันนี้20แม่โอ้
อ๋อเหรอ อันนั้นให้ออมเล็ตเฌอเบ็ทนะ
เธอชอบแน่เลยอ่ะ
เห็นไหม ของออมเล็ตล่ะ เอาอะไร มี20 บาทเองนะ ออมเล็ตให้เฌอเบ็ทไป20แล้วออมเล็ตจะเหลือแค่20 บาท ตังหล่นค่ะคุณ
ไม่เหลือไม่มีที่
เร็วๆหน่อยค่ะ ทำไมกินแบบเดิมตลอดเลยอ่ะไม่เบื่อหรอ กินซ้ำๆตลอดเลย ไม่รู้ค่ะ คิดเอาเองเลือกเอาเอง
อยากลองสุ่มสีด้วยแต่ว่าอีกคนไม่ให้
ไม่ลูกเหลือแค่20 บาทอ่ะแล้วแต่ค่ะ แล้วเร็วค่ะ
ไม่มีนะโอ้
ไม่มีเอาอะไรก็ได้อ่ะจะได้ทำเวลาหน่อยตอนนี้เลยเวลา แล้ว ไข่ แล้วเลยต้องแกะให้แม่อุดูนะว่าได้เป็ดสีอะไร
ไปดูก่อนเอาของออมเล็ต
ไปจ่ายตังค์เลยไปจ่ายตังค์เลยค่ะ ใช่
แต่ตอนนี้กำลังคิดเงินอยู่
มีตังค์พอไหม
พอดีเลยด้วย
มีไหมมีกดค่ะ กดค่ะออมเมมเบอร์กดค่ะลูก <laughs> มีบังด้วยมีบังด้วย ไปเลยไปขึ้นรถค่ะลูก แกะในรถก็ได้
ร้อนอ่ะ
อุ้ย
จะแกะแล้วนะแม่อุ๊อึ๊บ แกะง่ายมากเอาแม่อยากได้ลายนี้เป็นใส่หมวกแต่อันนี้ใส่หมวกแบบนี้
เอาเหรอ
ฮึบ
สีอะไร เป็นไง
ตื่นเต้น สีเขียว
โอ้ยเป็ดสีเขียว
ไม่กลิ่นหอมมาก
มันเด้งเด้งไหมลองเคี้ยวเป็ดไหมกินเป็ด เคี้ยวทีเดียวเลยดิ ได้ไหมอร่อยไหมดีไหม
ลองดู
นิดเดียว
อร่อย
อร่อยเลย
แต่ไม่รู้นะ
แล้วอันนี้อร่อยไหม ไม่ ของเขาดีนะ เนาะ20 บาทคุ้ม
ซื้อเอง
โอเคผ่านไหมเดี๋ยวให้น้องเฌอเบ็ทแกะนะโอเคไหม
ก่อน บายเดี๋ยวไปตีกลองก่อนนะคะ
เฌอเบ็ททำไร
ในทีวีค่ะ
ฮะ
ในทีวีเดือนดา
นี่พี่ออมเล็ตซื้อมาฝาก
ขอบคุณค่ะพี่เหม็นหงอดหงอดหงอด
พี่ออมเล็ตได้เป็ดสีชมพูเมื่อกี้
จริงเหรอ
เฌอเบ็ทได้สีอะไรขอดูหน่อยได้ไหม
ไม่เป็น
พี่ออมเล็ตบอกว่าเฌอเบ็ทต้องเอาเป็ดไปเลี้ยงแน่เลย
ใช่
จะเอาไปเลี้ยงทำไมอ่ะ
ชอบ
ฮะ
มันน่ารักอ่ะ
มันน่ารักเหรอ
อุ้ย
ได้สีอะไร ได้สีอะไรเร็วๆเฮ้ยทำไมลูกไม่แกะก่อนนะลูกทำอย่างนั้นเลยเหรอ
ไม่ดีกว่ามาให้ดูให้ดู เหลือง
สีเดิมเหรอ
สีเหลือง
ไม่สีเดิมหรือเปล่าอ๋อครั้งที่แล้วได้สีอะไร
สีเหลืองสีชมพู
ไม่ครั้งที่แล้วลูกได้สีอะไร
สีชมพูสีเหลือง
สีเขียวหรือเปล่า
สีเหลืองเหรอ
ครั้งที่แล้วนะ
ใช่ได้สีชมพู
น้องจะเป็นได้สีเหลืองแล้วอ่ะดู
ไม่คันนังอ่ะได้สีเหลืองแต่อันนี้ได้สี ครั้ง
ก็นี่ก็สีเหลืองลูก
แม่ครั้งนังอ่ะได้สีชมพูแต่ครั้งนี้ได้สีเหลือง
ไม่ใช่สีเขียวเหรอลูก
ไม่ใช่
เอาเหรออ่ะกินเลย เคี้ยวเลยไหม
ไม่เอาอ่ะ
ทำไมจะไว้ทำอะไร
เอาไว้เลี้ยง
เอาไว้เลี้ยง วายทำไมอ่ะ ไม่เอานะแม่อุ๊ขอเปลี่ยน ล้อเล่นล้อเล่นค่ะล้อเล่นใครเดี๋ยวเอาของหนูไปกินน่ะอ่ะปิดคลิปให้หน่อยค่ะทุกคน
ยังกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องSHERBET FUNNY ด้วยนะคะ
บ๊ายบายค่ะ อ่ะเอาไปกินด้วยนะลูก
อะไรอ่ะ
อร่อยไง